คันเร่ง สวิตช์เปิดปิด เบรก ที่ล็อกองศาแฮนด์ เกียร์ ฝาครอบสายพาน ช่องใส่น้ำมันเกียร์ บังโคลน ขาตั้งหน้า ชุดเหล็กต่อพ่วง ใบเซาะร่อง ล้อ ชุดใบพรวน เครื่องยนต์ไคเซอร์ 7 แรง ถังน้ำมัน ช่องใส่น้ำมันเครื่อง
วิธีใส่แฮนด์นะครับผม อันนี้เป็นน็อตนะครับ ถอดแหวนหนาๆตัวนี้ออกมานะครับผม ก็หมุนออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ถอดแหวนออกมา ประกบอย่างนี้นะครับ พอประกบเสร็จปุ๊บ เราก็ ยกแฮนด์ขึ้นมา วางประกบแบบนี้ทีนึงครับ อันนี้จะ เป็นน็อตที่ไว้หมุนนะครับผม เราก็เสียบเข้าไป แล้วเราก็หมุน หมุนไปเรื่อยๆครับผม ให้จนมันแน่นครับผม หมุนไปแบบนี้นะครับ หมุนจนแน่นก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ ประกอบก้านเกียร์นะครับ อันนี้คือคันโยกเกียร์ เราจะมาเสียบกับตรงนี้นะครับผม อันดับแรกเลยคือเราถอดสลักออก แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับผม แล้วเราก็ใส่สลักเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้ทะลุ ให้สลักทะลุลงมานะครับ พอทะลุลงมาแล้ว เราก็เอากิ๊บเสียบเข้าไปนะครับผม จะอยู่ในลักษณะนี้ เกียร์นะครับ จะมีเกียร์ถอยหลัง เกียร์0 เกียร์1 เกียร์2 และเกียร์3นะครับ วิธีประกอบชุดเหล็กต่อพ่วงนะครับผม หยิบชุดเหล็กชุดที่1ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถอดสลักออก แล้วเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบสลักลงไปไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็เสียบคลิปล็อกเข้าไปนะครับ อยู่ด้านล่างแบบจะอยู่แบบนี้นะครับผม ทีนี้ก็จะไม่หลุดแล้ว แล้วเราก็หยิบชิ้นที่2ขึ้นมา เสียบเข้ากับรูตรงนี้นะครับ หยิบน็อตขึ้นมา เสียบเข้ากับรู แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้หลุดครับ ตรงนี้มันจะโยกนิดนึง แล้วเราก็สามารถหมุนปรับน็อตด้านข้างนี้นะครับ เราก็หมุนแบบนี้ให้มันแน่นนะครับผม ทีนี้ก็จะไม่ค่อยโยกแล้วนะครับผม จะแน่นแล้ว โอเค เรียบร้อยครับผม ประกอบขาตั้งหน้านะครับผม ตรงนี้มีน็อต2ตัวนี้นะครับผม จะมาใส่กับรู2รูนี้นะครับ แล้วเราก็ เสียบเข้าไป แล้วเราก็ใส่น็อตนะครับผม ใส่น็อตเสร็จแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียขันเข้าไปนะครับ เราก็ไข หมุนเข้าไปใส่แบบหลวมๆไว้ก่อนนะครับผม อันนี้เอาประแจมา ไขข้างบนข้างล่างนะฮะ ค่อยๆหมุนให้แน่นทั้งสองข้างนะครับผม ทีนี้ก็เรียบร้อยครับผม จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม ค้ำอยู่อย่างนี้นะครับ ประกอบฝาครอบสายพานนะครับผม จะมี นี่ชิ้นที่1นะครับ อันนี้ฝาครอบสีดำชิ้นที่2 แล้วก็จะมีตัวน็อตนะครับผม จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ ตัวน็อต จะมีตัวใหญ่2ตัว แล้วก็ตัวเล็ก2ตัวนะครับ นี่นะครับ หยิบชิ้นส่วนที่1ขึ้นมา ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ หมุนน็อตเข้าไป แล้วก็หมุนตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ชิ้นที่2เป็นสีฝาครอบสีดำขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ประกบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็น็อต ตรงนี้จะเป็นน็อตตัวเล็กนะครับผม ค่อยๆหมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับผม ค่อยๆหมุนเข้าไป เรียบร้อยครับผม ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ประกอบบังโคลนนะครับผม จะมี เหล็กและก็น็อตตัวนี้ชุดนี้นะครับผม แล้วเรา มาเสียบอยู่ตรงรูนี้นะครับผม ที่อยู่ด้านหลังนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็เอาน็อตหมุนเข้าไปนะครับ หมุนเสร็จเรียบร้อย2ฝั่งนะครับผม แล้วเราก็แกะ ชุดบังโคลนออกมานะครับ บังโคลนจะมี สีแดง2ชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งขวา นี่ครับผม แล้วก็วางให้ตรงรูนะครับผม กับเหล็กเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไป แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ไข แล้วเราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาที่เป็นสีดำนะครับ สีดำนี่ก็จะมี2ชิ้นเหมือนกันนะครับ จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เอาเราหยิบฝั่งขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็วางประกบกันอย่างนี้ แล้วเราก็เตรียมน็อต ที่จะใส่กับตัวชิ้นสีดำนี้นะครับ จะใช้น็อตตัวนี้นะครับผม ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนให้เรียบร้อยครับ ตัวสีดำนี้จะใช้น็อต3ชิ้นนะครับ ใส่เสร็จก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผม จะมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับ เราจะมาประกอบชุดใบพรวนนะครับ อันนี้จะเป็นแกนฝั่งขวานะครับผม เราจะต่อวิธี4ต่อ3นะครับ ก็คือเราจะมี เพจ1 2 3 4นะครับ แล้วก็ใช้ชุดใบพรวนนี้3ใบ แต่ว่าเราสามารถถอดสลักตรงนี้ออกมาได้นะครับ แล้วก็ต่อแบบ3ต่อ4นะครับ คือนี่เพจ3อัน แล้วก็ใบพรวน4ใบนะครับ อันนี้จะอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วเราก็เตรียมชุดใบพรวนนะครับ ชุดใบพรวนเราจะใช้ รูน็อตที่หันไปทางขวานะครับ แบบนี้นะครับ 2ชิ้นนะครับ 2ชิ้นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ใบพรวนที่หันไปทางฝั่งซ้าย รูน็อตไปหันไปทางฝั่งซ้ายนี่นะครับ 1ชิ้นนะครับ เราก็หยิบตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะประกอบด้านนอกเข้าไปก่อนนะครับ เราก็วางประกบกันแบบนี้ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับ สักตัวหนึ่ง จะได้แน่นๆไม่หลุดนะครับ วางประกบกันแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ใส่น็อตให้ครบเลยนะครับ ใบพรวนที่มีรูน็อตทางฝั่งขวา2ใบนะครับ เราจะคว่ำลงนะครับ ส่วนใบที่มีรูทางซ้าย เราจะหงาย1ใบนะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นรูปแบบลักษณะของการหันใบพรวน4:3ของแต่ละข้างนะครับผม แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปจนครบ4เพจเลยนะครับผม อันนี้นะครับผม ต่อครบ4เพจก็ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อย นี่ครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งขวา แล้วเราก็ไขน็อตให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบ ของใบพรวน4:3ของแต่ละข้างนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วิธีประกอบใบพรวน3:4นะครับ ก็คือจะมีเพจ3อัน มีใบพรวน4ใบ จะมีใบพรวนหันไปทางรูน็อตหันไปทางซ้าย2ใบ หันไปทางขวา2ใบนะครับ ใบพรวนที่รูน็อตหันไปทางซ้ายจะคว่ำลง ส่วนใบพรวนที่หันไปทางขวา จะหงายขึ้นนะครับ วิธีประกอบก็ประกอบ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรูน็อตใบพรวนที่รูน็อตหันไปทาง ซ้ายจะหงายขึ้นนะครับ ลักษณะการหันของใบพรวนแบบ3:4ของแต่ละข้างนะครับ ก็จะหันตามรูปแบบที่โชว์ขึ้นนี้เลยนะครับผม โอเค ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ประกอบแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ3เพจนะครับผม ก็จะลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ประกอบแบบนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันเลยนะครับ สรุปนะครับ ชุดใบพรวนสามารถประกอบได้2แบบ คือแบบที่1 แบบ4:3 คือ4เพจ3ใบพรวน แบบนี้หน้าไถพรวนจะกว้างนะครับผม แบบที่2 คือแบบ3:4 คือ3เพจ4ใบพรวน แบบนี้หน้าไถพรวนจะสั้นลงแต่สามารถตัดพรวนดินได้เล็กขึ้นนะครับ วิธีประกอบชุดล้อนะครับ อันนี้มีล้อมีตัวชุดเหล็กแล้วก็มีน็อตนะครับ หยิบชุดเหล็กขึ้นมานะครับ แล้วเราก็วางให้ตรงรู4รูนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไป ใส่ทั้ง4รูเลยนะครับ แล้วเราก็ไขน็อตตัวเมียเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวชุดล้อตัวนี้สามารถเปลี่ยนมาใส่กับชุดใบพรวนนี้ได้ครับ สามารถถอดสลับเปลี่ยนกันได้ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลยครับ วิธีใส่ล้อนะครับ เราก็ดูรูตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับรู ตัวเพลา ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ขยับรูให้ตรงกันนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่สลักเข้าไปกันหลุดนะครับ ใส่แบบนี้ครับ ทะลุออกมาแบบนี้ วิธีประกอบชุดเหล็กใบเซาะร่องนะครับ แล้วก็ประกอบชุดเหล็กพ่วงด้านหลังให้เรียบร้อย ใส่สลัก แล้วเราก็ใส่กิ๊บล็อก แบบนี้กันหลุดนะครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เตรียมใบเสาะร่อง มาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปในรูแบบนี้เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่สลักเข้าไป แบบนี้ครับผม แล้วเราก็ใส่ กิ๊บล็อกให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ